แสนโกฏิกัปที่ผ่านมา ให้เราทำไปก่อนเลย ทั้งปาณาติบาต อทินนาทาน กาเมสุมิจฉาจาร มุสาวาท สุราเมรยะ ทำไปก่อนเลย เมื่อวันนี้ ปัจจัยพร้อม ผลของกรรมที่เรียกวิบากก็ให้ผล เราไม่สามารถที่จะปฏิเสธ วิบากกรรมนั้นได้เลย ขนาดเป็นพระอริยบุคคลแล้ว ท่านยังไม่สามารถปฏิเสธ หรือหลีกเลี่ยงวิบากกรรมของท่านได้ ดังเช่นเรื่องราวของพระโมคคัลลานะ ในอดีตชาตินั้น ท่านได้ ทุบตีบิดามารดาจนเสียชีวิต สิ้นจากชาตินั้นแล้ว ท่านไป บังเกิดในนรก นานหลายแสนปี พ้นจากชาตินั้นแล้ว เศษกรรมยังตามอยู่ เมื่อท่านมาเป็นพระอริยบุคคล เศษกรรมนั้น ได้ทำให้โจร500 คน มาทุบตีท่าน